เพื่อนๆเคยได้ยินไหมครับว่าเป็นกบขไม่ดีอยากออกจากกบขนู่นนี่นั่น พูดรวมๆกันทั้งหมดผมเรียกว่าการแอนตี้กบขละกันนะครับก็คือกลุ่มแอนตี้กบขซึ่ง นะครับรู้ไหมครับว่าหลายๆคนเนี่ยเขาก็เปลี่ยนจากแอนตี้เนี่ยมาเป็น accept กบขแล้วนะครับก็คือยอมรับแล้วก็เฮ้ยพยายามที่จะ เรียนรู้แล้วก็ทำยังไงล่ะในเมื่อมันออกจากกบขไม่ได้นะครับทำยังไงล่ะนะครับที่จะทำให้มันเกิดประโยชน์นะครับซึ่งนานๆครั้งนะครับไม่ใช่นานๆครั้งสิเวลาผมทำคอนเทนต์เกี่ยวกับกบขเฮ้ยทำยังไงนู่นนี่นั่นนะครับก็มักจะมีคนที่โผล่มาเรื่อยๆนะครับว่าเฮ้ยอยากลาออกอย่างงู้นอย่างนี้นะครับซึ่ง วันนี้ก็ว่างหน่อยก็เลยเอาหยิบยกขึ้นมาคุยกันสักนิดหนึ่งนะครับซึ่ง ก็ต้องยอมรับว่าหลังๆมาเนี่ยผมรู้สึกดีใจนะครับที่มีหลายๆคนเนี่ยที่เขา move on นะครับแล้วก็ปล่อยผ่านเรื่องเป็นหรือไม่เป็นไปละนะครับแล้วก็มารับ ผิดชอบชีวิตตัวเองนะครับแล้วก็หลายๆคนเนี่ยก็เริ่มที่จะมาแสดงความคิดเห็นนะครับแล้วก็พยายามที่จะ พูดง่ายคือเขาเริ่มที่จะแสดงความคิดเห็นแล้วนะครับว่าเฮ้ยกบขเนี่ยมันเป็นอย่างไรนะครับอย่างล่าสุดนะครับผมก็มีการเกี่ยวกับว่าเฮ้ยมีคนเขาอยากจะ undo นะครับ ซึ่งผมก็บอกว่าก็ขอให้โชคดีละกันขอให้คุณ undo ได้ละกันนะครับ แต่อย่าลืมนะครับถ้าเกษียณมาแล้วแล้วมันยัง undo ไม่ได้ท่านจะทำยังไง นะครับคนส่วนใหญ่ก็อยาก undo เพราะว่ามันจะได้บำนาญมากขึ้นแต่หารู้ไหมว่าแล้วถ้ามันไม่ได้ undo ล่ะแล้วคุณไม่ได้เตรียมการแล้วคาดหวังลมๆแล้งๆเหมือนอยากถูกลอตเตอรี่ครับ ทุกคนซื้ออยากถูกหมดแหละนะครับรางวัลที่1แต่จะมีสักกี่คนนะครับที่ก่อนตายถูกสักครั้งหนึ่งนะดังนั้นสำหรับใครที่นั่งคำนวณแล้วนะครับเห็นว่าบำนาญจะไม่พอใช้อ่ะโอเคแหละถ้าท่านอยากจะ undo อยากให้มีคนแบบใครสักคนหนึ่งขี่ม้าขาวมาแล้วก็บอกว่าเฮ้ยเปิดให้ undo เนี่ย ท่าน ก็ขอให้ท่านฝันต่อไปนะครับแต่ถ้าเกิดใครคิดว่าเฮ้ยแล้วถ้ามันไม่มีคนแบบนั้นล่ะก็เริ่มต้นที่จะรับผิดชอบชีวิตตัวเองเช่นประหยัดออมเพิ่มศึกษาการออมเงินหารายได้เสริมนะครับซึ่งเมื่อท่านยอมรับแล้วว่า มัน undo ไม่ได้นะครับท่านก็ได้หาช่องทางอื่นๆแต่ถ้าเกิดท่านยังยึดติดอยู่กับความอยาก undo นะครับมันจะทำให้เสียโอกาสที่จะเอาเวลาไปทำอย่างอื่นนะครับ ทีนี้ผมอยากจะบอกไว้คำหนึ่งนะ มีคนก็มาคอมเมนต์ต่อเหมือนกันบอกว่าไอ้คนที่อยาก undo เนี่ยไปอ่านรายละเอียดด้วยนะครับว่า undo เป็นยังไงนะครับผมจะบอกว่าการ undo เป็นสิทธิ์ของคนที่บรรจุก่อนปี 40 นะครับการ undo เนี่ยก็คือการให้ลาออกก็คือคนที่สมัครเข้ามาเป็นสมาชิกกบขเพราะคิดว่ามันจะดีเขาให้ลาออกได้นะครับแต่คนที่บรรจุหลังปี 40 นั้นไม่มีสิทธิ์ undo นะครับเพราะว่าอะไรเพราะกฎหมายเนี่ยมันมีการแก้สูตรคำนวณบำเหน็จบำนาญแล้วนะครับดังนั้นผมคิดว่าใครที่บรรจุหลังปี 40 นะการ undo สมาชิกกบขทำได้เต็มที่คือ ไม่ส่งเงินนำส่งนะครับก็คือใช้สูตรคำนวณบำนาญแบบสมาชิกกบขเลยแค่ไม่ส่งเงินนำส่งนะครับซึ่ง ผมว่ายากนะครับเพราะว่ากฎหมายเนี่ยมีการบังคับให้เอกชนเนี่ยตั้งกองทุนสำรองเลี้ยงชีพมีประกันสังคมมีนู่นมีนี่แต่พอเป็นข้าราชการไม่ยอมหักเงินเพื่อระดมทุนซึ่งผมมองว่า ไอ้คนที่เขามีหน้าที่เขาคงคิดมาดีแล้วครับอ่ะทีนี้กลับมาเข้าเรื่องที่ภาพนี้นะครับที่เอาภาพนี้ขึ้นมาเพราะว่า มีนะครับแฟนตัวยงนะครับก็คือ พี่ สุรเชษฐ์นะครับสรเชษฐ์เพื่อนตัวเองเนี่ยนะ เป็นเพื่อนรุ่นเดียวกันนะครับเขาก็มาแสดงความคิดเห็นผมก็เลยผมก็อยากจะเพิ่มเติมนะครับก็เดี๋ยวเรามาทำความเข้าใจกันสืบเนื่องมาจากว่ามีคนอยาก undo นะครับแล้วก็มีคนถามว่า ข้อเสียกบข.ในมุมมองของเขาคืออะไรนะครับพวกนี้อยากให้พวกนี้มาอธิบายนะครับอ่ะ ทีเนี้ยก็มีผู้พันสรเชษฐ์นะครับท่านก็มาคอมเมนต์ไว้นะครับท่านก็บอกว่าได้รับข้อมูลว่าบริหารขาดทุนทุกปีโดยไม่ตรวจสอบข้อเท็จจริง อันเนี้ยนะครับ ก็ได้ยินมาบ่อยๆว่าเฮ้ยกบข.ขาดทุนทุกปีขาดทุนทุกปี เวลาผมถามกลับไปว่าเฮ้ยขาดทุนยังไงดูยังไงคิดยังไงไม่มีใครกลับมาตอบนะครับส่วนใหญ่ มีเต็มที่ก็คือขาดทุนดิเพราะมานั่งคำนวณบำเหน็จบำนาญแล้วมันได้น้อยลงผมบอก อย่างนั้นเนี่ยมันคือสูตรคำนวณบำนาญนะครับมันไม่ใช่การบริหารกบข.แยกให้ออกนะครับเวลาพูดถึงกบข.ว่า1ท่านกำลังพูดถึง สูตรคำนวณบำเหน็จบำนาญหรือเปล่าถ้าท่านได้บำนาญน้อยลงอันเนี้ยคือพรบนะครับกองทุนบำเหน็จบำนาญนะหรือ2ท่านจะบอกว่าเฮ้ยการออกพรบมามันจำกัดสิทธิใครนะแย่จริงๆทำไมออกกฎหมายตัวนี้มาท่านกำลังพูดถึงคนที่ออกกฎหมาย นะครับก็คือกบข.เนี่ยก็คือกระทรวงการคลังหรือว่าสภาที่เขาอนุมัติกฎหมายผ่านสภาในปี39แล้วก็บังคับใช้ในปี40นะครับหรือถ้าท่านบอกว่าเฮ้ยกบข.นั้นบริหารเจ๊งนะครับขาดทุนนู่นนี่นั่นอันเนี้ยหมายถึงทีมลงทุนกบข.ที่อยู่ตึกอับดุลลาฮิมนะครับตึกนี้แหละ ซึ่ง ถ้าพูดถึงว่าบริหารขาดทุนทุกปีนะครับท่านก็ไปดูว่าขาดทุนยังไงนะครับขาดทุนยังไงเพราะกบข.เนี่ยแผนหลักนะครับดูเฉพาะแผนหลักนะตั้งมาตั้งแต่ปี40นะครับจนถึงปัจจุบันปี68ขาดทุนอยู่2ปีก็คือปี51กับปี65ขาดทุนแค่2ปี แล้วที่มันขาดทุนน่ะมันคือขาดทุนพูดง่ายคือมันโตมาทุกปีนะครับจาก6บาทขึ้นมาเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆ แล้วก็มีมาย่อนะครับย่อก็คือในปี51ก็ คือถ้ามันเขาจะนับทุกๆปีเซตใหม่ทุกๆปีครับทุกๆปีในปี51น่ะที่มันขาดทุนเพราะมันเทียบกับสิ้นปี50นะครับแต่ถ้าเกิดมันกลับไปเทียบเมื่อตอนที่มันตั้งมาปี40เนี่ยมันยังมีกำไรอยู่พูดง่ายคือมันขาดทุนกำไรในปีนั้นนะครับอ่ะประมาณนี้นะครับ หรืออย่างในปี65นะครับในปี65เนี่ยสิ้นปี64นะครับแผนหลักราคาเกือบ29บาทแต่พอปี65มันตกลงมาเหลือประมาณ28บาทนิดๆนะครับพอเทียบทั้งปีมันก็เลยดูเหมือนขาดทุนแต่จริงๆอ่ะมันขึ้นมาจากปี40นั้น6บาทไล่ขึ้นมา7บาท8บาทไปจนถึง29บาท นะ ดังนั้นนะครับคนที่บอกว่าข้อ1เนี่ยขาดทุนทุกปีนะครับ1คุณดูยังไงหรือคุณไปเปรียบเทียบกับสูตรคำนวณบำเหน็จบำนาญแสดงว่าคุณเนี่ยไม่เข้าใจอะไรเลยนะครับก็คือมั่วเลยเอาสูตรคำนวณบำนาญไปโยงกับการบริหารนะครับดังนั้น เวลาไปเจอคนคิดแบบนี้พูดแบบนี้ ถ้าท่านมีเวลาก็ให้ความรู้เข้าไปสักหน่อยนะครับต่อมาข้อ2นะครับอายุราชการมากกว่า35ปีอยากได้บำนาญเยอะๆอันนี้ก็ตรงนะครับซึ่งมันก็ถูกต้องเลย ผมมาไปนั่งคำนวณแล้วจะมี คนที่มีวันทวีคูณเยอะๆเนี่ยค่อนข้างที่จะเสียเปรียบนะครับอย่างผมเองเนี่ยถ้าเกษียณเนี่ยจะมีเวลาราชการรวมวันทวีคูณเนี่ยประมาณ45กว่าๆนะครับบำนาญก็จะหายไปประมาณหมื่นกว่านะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยก็กลายเป็นว่าเฮ้ยเราก็ต้องลุกขึ้นมาออมเงินให้มากขึ้นถ้าเรายังอยากใช้ชีวิตเหมือนเดิมนะครับ ต่อไปข้อ3ใช้เงินกบข.ตอนเกษียณแต่เขาอยากใช้ตอนนี้อันนี้น่าจะเป็นมุมมองก็คือไม่อยากถูกหักเงินเยอะนะครับ ข้อ4ไม่อยากถูกหักเงินรายเดือนเพราะว่ายอดในบิลจะกู้ได้เยอะ เงินเดือนเหลือเยอะอ๋อพวกนี้เอาไว้กู้ <laughs> ข้อ3ข้อ4คล้ายๆกันนะครับก็คืออยากให้สลิปเหลือเยอะๆจะได้กู้เยอะๆตกลงนี่คนที่เขาไม่ชอบกบข.เพราะเขาเป็นหนี้หรือเขาอยากกู้เยอะๆช่างมันปล่อยไปนะครับต่อไปข้อ5เงินเดือนน้อยไม่ต้องลดหย่อนภาษี อันนี้หมายความว่าถ้าเกิดท่านเงินเดือนประมาณ 20,000 30,000 โอกาสที่จะเสียภาษีนะน้อยมากนะครับส่วนใหญ่คนที่จะเริ่มเสียภาษีเนี่ยก็อยู่ที่ประมาณ 40,000 50,000 ขึ้นไปนะครับเงินเดือนเนี่ย ดังนั้น คนที่เป็นสมาชิกกบข.เขาจะถูกหักเงินนะครับปีนึงก็สมมุติว่าปีหักไป 10,000 20,000 เมื่อถึงเวลาสิ้นปีเขาเอายอดเงินที่ส่งกบข.ไปกรอกนะครับมันก็สามารถลดหย่อนได้พอลดหย่อนได้ปุ๊บมันก็ทำให้เขาเห็นว่าเฮ้ยกบข.เนี่ยมันมีข้อดีและก็จะมีกำลังใจนะครับแต่สำหรับคนที่ไม่เคยเสียภาษีเลยนะครับข้าราชการเนี่ยแม้ว่าไม่เสียภาษีแล้วก็ต้องยื่นแต่คนกลุ่มเนี้ยยื่นไปก็ไม่เสียก็เลยไม่ได้เห็นโอกาสว่าเฮ้ย เอาตัวเลขเงินนำส่งไปลดหย่อนเพราะเขาไม่เสียอยู่แล้วนะครับ ผมเคยเห็นนะคนที่เขาออม 27% แล้วเขาเสียภาษีฐาน 20% น่ะโอ้โหกบข.ลดหย่อนได้เยอะเลยนะครับอีกข้อหนึ่งนะครับผมอยากจะเพิ่มเติมเป็นข้อ6ข้อ6นะครับมีคนอยู่ผมเคยเห็นตัวอย่างแล้วแต่ก็ยังไม่พูดถึงแล้วกันเพราะว่าไม่ได้แคปภาพเอาไว้คือคนที่เปลี่ยนแผนกบข.แล้วผิดจังหวะเปลี่ยนมั่วเปลี่ยนแล้วเจ๊งเปลี่ยนแล้วขาดทุนมารู้ตัวอีกทีนึงชิบหายแล้วนะครับจะเกษียณแล้วดันเปลี่ยนแผนผิดเงินแทนที่จะได้1ล้านกลายเป็นได้น้อยลงกว่าเดิมก็เลยรู้สึกว่าอยาก undo <laughs> ผมก็เลยว่าขอให้ได้แล้วกันนะครับ ทีนี้ก็อยากจะถามเพื่อนๆแล้วครับใครที่ดูคลิปนี้จนจบถามหน่อยนะครับว่า ถึงวันนี้เนี่ยท่านเป็นยังไงนะครับเมื่อก่อนท่านเป็นยังไงถึงตอนนี้ท่านรู้สึกยังไงอย่างผมเองเมื่อก่อนก็รู้สึกแย่ว่าเฮ้ยทำไมเราถูกบังคับทำไมเรานู่นเรานี่นะครับแต่ปัจจุบันผมรู้สึกว่าการที่เป็นกบขเนี่ยมันทำให้เราออมเงินนะและเราพัฒนาตัวเองนะจนถึงวันนี้ผมรู้สึกว่าเฮ้ยมันเป็นอะไรที่คุ้มค่านะครับดังนั้นใครที่เริ่มต้นเรียนรู้กบขแล้วเอาความรู้สึกเอากระบวนการเหล่านี้ไปพัฒนาตัวเองท่านก็จะเป็นคนที่พัฒนาตัวเองนะครับดังนั้นสำหรับคลิปนี้ถ้าใครคิดว่าดีและมีประโยชน์ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ส่งต่อด้วยครับขอบคุณครับ